สวัสดีนักเรียนนะคะ พบกันสำหรับสัปดาห์ที่ 3 อีกแล้วนะคะ ก็สำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะขึ้นหน่วยใหม่นะ ก็คือหน่วยของสิ่งมีชีวิตนะ หรือว่าเรื่องเซลล์นั่นเองนะคะ ก็สำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้พื้นฐานนะชนิดของเซลล์ รูปร่างของเซลล์ ทฤษฎีเซลล์ การค้นพบเซลล์นะ รวมถึงยูคาริโอติกเซลล์ โปรคาริโอติกเซลล์ แล้วก็ความแตกต่างของเซลล์พืชเซลล์สัตว์นะ ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนไปเริ่มเรียนพร้อมกันเลยนะคะ
หน่วยที่ 2 หน่วยของสิ่งมีชีวิตหรือว่าเซลล์นั่นเอง ทีนี้มาดูก่อนนะคะ สิ่งมีชีวิตเนี่ยแบ่งออกเป็นในโลกของเราเนี่ยสิ่งมีชีวิตมันเยอะและหลากหลายมาก เขาจึงแบ่งสิ่งมีชีวิตออกเป็นทั้งหมด 5 kingdom เพื่อให้จำง่ายนะคะ โดยครูจะเริ่มเรียงจากวิวัฒนาการที่ต่ำที่สุดก่อนเลย วิวัฒนาการต่ำสุดของสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็คือเริ่มที่อาณาจักรนี้ เราเรียกอาณาจักรนี้ว่าอาณาจักรมอโนรา มอเนราหรือว่าตัวอย่างกลุ่มสิ่งมีชีวิตนี้ก็คือพวกกลุ่มแบคทีเรียทั้งหลาย ไล่ขึ้นมานะคะเป็นอาณาจักรโปรติสตา โปรติสตาเช่นอะมีบาพารามีเซียมแบบนี้ ต่อมาเป็นพวก fungi ก็คือเห็ดราแล้วก็ยีสต์ พวก plants ก็คือพืชทั้งหมดนะคะ แล้วก็ animal ก็คือสัตว์ สัตว์ก็แบ่งออกเป็นอีกหลายคลาสอีกนักเรียนจะเห็นนะแบ่งออกเป็นไฟลัมเป็นคลาสสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์ปีก สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังแบบนี้เป็นต้นนะ ทีนี้เรื่องนี้ช่างมันครูแค่อยากจะให้นักเรียนมองภาพรวมว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยแบ่งออกเป็นเยอะแยะมากมายเลย ทีนี้ครูถามว่าหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต นะคืออะไร หลายคนนึกคำตอบออกแล้ว แต่อย่างเรื่องธาตุอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเป็นทางเคมีธาตุหน่วยที่เล็กที่สุดของธาตุก็คือ อะตอมถูกไหม เล็กกว่าอะตอมลงไปก็คืออนุภาคของนิวตรอน โปรตอน แล้วก็อิเล็กตรอน แต่ในเรื่องของชีววิทยาเนี่ย หน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตที่ค้นพบตอนนี้ก็คือ อะไรลูก เซลล์ ใช่ที่หนูเห็นนี่คือไอ้เต้าความรักใช่ไหมคะ ก็คือสิ่งมีชีวิตนั่นเอง สิ่งมีชีวิตเหล่านี้นะคะ ก็คือไอ้เต้าความรัก <laughs> นะทีนี้ในเรื่องเซลล์เนี่ยนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าเซลล์เล็กๆเนี่ยตาเปล่าเราเนี่ยมองไม่เห็นแทบด้วยซ้ำนะ แต่ภายในเนี่ยมีโครงสร้างที่ซับซ้อนแล้วก็มหัศจรรย์ เราจะเรียนโครงสร้างทั้งหมดของเซลล์กัน ที่ก่อนที่จะเริ่มเรียนนักเรียนดูหน้าตานี่คือเซลล์ เซลล์อันนี้นะคะคือเซลล์ประสาทเนาะมีนิวเคลียสนะคะ มี เยื่อหุ้มนะคะ เซลล์เหล่านี้จะรวมกันกลายเป็นเนื้อเยื่อ เนาะเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อทราบไหมว่ารวมกันแล้วกลายเป็นอะไรต่อ เนื้อเยื่อรวมกันแล้วกลายเป็นอวัยวะ นะอวัยวะรวมกันกลายเป็น system หรือว่าระบบ ระบบรวมกันหลาย ๆ ระบบรวมกันกลายเป็น organism หรือว่าสิ่งมีชีวิตนั่นเอง ทีนี้นะคะมันจะมีศาสตร์อยู่ศาสตร์หนึ่งน่าสนใจ คือศาสตร์ไวโรโลจีนะคะหรือว่าไวรัสวิทยาครูถามนักเรียนว่านักเรียนคิดว่าไวรัสเนี่ยนะคะจัดเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่คำถามแรกก่อนเลยจัดเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่ คำตอบคือจัดเป็น เราจะจัดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่เราดูหลาย คุณสมบัติมาก อย่างเช่นอันดับแรกเลยคือ 1 ต้องสามารถสืบพันธุ์ได้ หน้าที่หลักของสิ่งมีชีวิตคือสืบพันธุ์นะอันนี้คือเป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตเลย ถ้าคุณสืบพันธุ์ไม่ได้แสดงว่าคุณไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะจะเป็นมงเป็นหมันนะมันคือกรณียกเว้น แต่ว่าอันดับแรกคือ ต้องสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้ เนาะอาจจะไม่ต้องสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้แต่คือสามารถเพิ่มจำนวนเซลล์ได้ เพราะฉะนั้นไวรัสเนี่ยจัดเป็นสิ่งมีชีวิตคำถามต่อมาถามว่าไวรัสจัดเป็นเซลล์หรือไม่ ไวรัสจัดเป็นเซลล์หรือไม่ อย่างไวรัสตอนนี้เลยก็คืออะไรคะโคโรนาเนาะโควิด -19 เนี่ยเนี่ยจัดเป็นเซลล์หรือไม่คำตอบคือไวรัสไม่จัดเป็นเซลล์เหตุผลเพราะอะไรนะเหตุผลเพราะการจะจัดเป็นเซลล์หรือไม่จัดเป็นเซลล์เนี่ยนะคะต้องมีอย่างหนึ่งก็คือต้องมีสิ่งที่เรียกว่าเยื่อหุ้มเซลล์ แต่ไวรัสเนี่ยนะคะไวรัสเหล่านี้เป็นเพียงแค่โปรตีน เป็นเพียงแค่โปรตีนที่ล้อมรอบสารพันธุกรรมเอาไว้ ซึ่งสารพันธุกรรมของไวรัสเนี่ยเป็นได้ทั้ง DNA หรือว่า RNA ก็ได้ นะอันนี้คือคุณสมบัติของไวรัสไม่จัดเป็นเซลล์แต่จัดเป็นสิ่งมีชีวิต ทีนี้เล็กลงมากว่าไวรัสอีกก็เป็นพวกไวรอยด์ไวรอยด์เนี่ยคือต่ำลงมากว่าไวรัสอีกนะในทางด้านวิวัฒนาการ เพราะว่าไวรอยด์เนี่ยสารพันธุกรรมเป็นแค่ RNA เท่านั้น ส่วนใหญ่ไวรอยด์เนี่ยมักจะพบเป็น พวกตัวที่ก่อโรคในพืชนะคะอีกตัวหนึ่งเล็กที่สุดเลยคือพวกพลีออนนะคะ พวกพลีออนเนี่ยนะคะ จะเป็น คือมันต่ำสุดวิวัฒนาการต่ำสุดเลยแล้วก็ขนาดเล็กมากนะพวกนี้จะเป็นเพียงแค่โปรตีน คือไม่มีสารพันธุกรรมเท่านั้น แต่เป็นโปรตีนที่สามารถเพิ่มเซลล์เพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่ม เราไม่เรียกว่าเซลล์เนาะคือสามารถเพิ่มจำนวนได้สามารถเพิ่มจำนวนได้ ซึ่งพรีออนเนี่ยนะคะมักจะทำให้เกิดโรคในสัตว์ เช่นโรควัวบ้าอย่างนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นสรุปแล้วนะพวกไวรัสไวรอยด์แล้วก็พรีออนพวกนี้นะคะเราไม่จัดเป็นเซลล์แต่จัดเป็นสิ่งมีชีวิต ทีนี้มาดูเรื่องของการกำเนิดเซลล์ก่อนนะ ในสมัยก่อนเนี่ยเขามีความเชื่อกันเนาะว่าสิ่งมีชีวิตหรือว่าเซลล์เนี่ยไม่จำเป็นต้องเกิดมาจากเซลล์แรกเริ่มหรือว่าเซลล์ต้นกำเนิด แต่สามารถเกิดมาจากสิ่งไม่มีชีวิตได้ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นแล้ว คือจริงๆเนี่ยมัน ความเชื่อเหล่านั้นเนี่ยมันโดนพิสูจน์มาแล้วว่ามันไม่เป็นจริง ทีนี้การกำเนิดเซลล์พูดมันต้องมีจุดเริ่มต้นก่อน เขาบอกว่ามันเกิดจากการทำปฏิกิริยากันของพวกชีวโมเลกุลก็คือสารต่างๆในทะเลนะเริ่มต้นจากมหาสมุทรเนื่องจากว่าโลกตอนแรกเริ่มของโลกเนี่ย พื้นที่3ใน4เนี่ยคือมหาสมุทร เพราะฉะนั้นพวกโปรตีนกรดอะมิโนแล้วก็เอนไซม์นะที่สะสมอยู่ในทะเลเนี่ยนะ จะเกิดการรวมตัวกันเนาะแล้วกลายเป็นโมเลกุลที่ใหญ่ขึ้น เขาเรียกว่าสารอินทรีย์ที่โมเลกุลใหญ่ขึ้น หลังจากนั้นก็วิวัฒนาการต่อไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าโปรโตเซลล์ โปรโตเซลล์ก็คือเซลล์แรกเริ่ม เซลล์จุดเริ่มต้นเลย ซึ่งโปรโตเซลล์นั้นในอดีตจะไม่เหมือนกับเซลล์ในปัจจุบัน คือคุณสมบัติหรือว่าโครงสร้างเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง หลังจากนั้นมันก็เกิดวิวัฒนาการของเซลล์มาเรื่อยๆ จนกลายเป็นเซลล์ในที่สุด เนาะอันนี้คือจุดกำเนิดของเซลล์ ทีนี้นะคะมาดูกันว่าเซลล์เนี่ยค้นพบได้อย่างไร ทีนี้ครูขึ้นมาเฉพาะนักวิทยาศาสตร์คนที่ครูรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่จุดประกายเรื่องเซลล์ ที่ต้องเล่าก่อนว่าคนนี้สำคัญก็คือโรเบิร์ตฮุก นะคะโรเบิร์ตฮุกเนี่ยเป็นบุคคลแรกนะที่ค้นพบและตั้งชื่อว่าเซลล์ โดยโรเบิร์ตฮุกเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ เขามีความสามารถก็คือบ้านเขาเนี่ยสนใจเกี่ยวกับด้านการออกแบบ เกี่ยวกับด้านกลไกนาฬิกา เพราะฉะนั้นเขาจะมีความสามารถในการออกแบบการสร้างเครื่องมือต่างๆนะทีนี้จับพลัดจับผลูโรเบิร์ตฮุกเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปทำงานร่วมกับนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งก็คือโรเบิร์ตบอยส์ โรเบิร์ตบอยส์นะคะคือนักเคมี ไม่ใช่นักเขาเป็นนักเคมีนักฟิสิกส์เป็นหลายนักมากนะ แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงบอยนักเรียนคุ้นคำว่ากฎของบอยส์ไหมกฎของบอยส์ก็คือเกี่ยวข้องกับความดันและปริมาตรโรเบิร์ตฮุกเนี่ยเคยได้ทำงานมีโอกาสเป็นศิษย์ของบอย ดังนั้นเนี่ยเขาก็ได้รับถ่ายทอดเกี่ยวกับด้านการคิดวิทยาการต่างๆมา ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งโรเบิร์ตฮุกเนี่ยนะคะเขาก็สร้างเครื่องมือหนึ่งขึ้นมาก็คือกล้องจุลทรรศน์นะซึ่งกล้องจุลทรรศน์ของโรเบิร์ตฮุกเนี่ยน่าสนใจคือนะคะเขาสร้างเนี่ยตัวลำกล้องขึ้นมาป้องกันแสงจากภายนอก แล้วภายในลำกล้องเนี่ยนะคะก็มีเลนส์เป็นเลนส์หยดน้ำซึ่งทำให้สามารถรวบรวมแสงหรือว่าความเข้มแสงจากตะเกียงที่จุดอันนี้เป็นไฟนะเนี่ยจริงๆแล้วเป็นดวงไฟ เพิ่มความเข้มแสงเนี่ยส่องไปยังเลนส์ได้ แล้วก็สามารถขยายสิ่งมีชีวิตได้ชัดเจนขึ้น ทีนี้พอเขาสร้างกล้องจุลทรรศน์ขึ้นมา แน่นอนเขาต้องอยากเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาส่องเพราะเขาอุตส่าห์สร้างขึ้นมาแล้วนะคะเขาก็ มีโอกาสได้ฝานจริงๆเขาส่องหลายอย่างมาก แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งเขามีโอกาสได้ฝานเอา เปลือกคอกต้น cork oak อะค่ะเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่ง มีการฝานออกมานะคะ แล้วก็เอาไปส่องภายใต้กล้อง สิ่งที่เขาเห็นคือเขาเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้ ลักษณะเป็นช่องเล็กๆ คล้ายๆห้องในอารามนะ คล้ายๆกรงขัง เขาจึงเรียกสิ่งที่เขาเห็นตรงนี้ว่า เซลล์ ตั้งชื่อว่าเซลล์ เซลล์แปลว่ากรงขัง คือลักษณะเป็นห้องเล็กๆๆๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตั้งชื่อว่าเซลล์ แต่ว่าต่อมาภายหลังเนี่ยมาทราบว่านะคะ สิ่งที่โรเบิร์ตฮุกเห็นภายใต้กล้องจุลทรรศน์เนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นพืช มันเป็นต้นคอก เป็นต้นโอ๊กนะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะเด่นเลยคือต้องมี cell wall หรือว่าผนังเซลล์ และเมื่อเขาฝานมาเนี่ยคือเซลล์มันตายไปแล้ว ดังนั้นสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยเขาเห็นเพียงแค่ cell wall เท่านั้น คือไม่ได้มีออร์แกเนลต่างๆข้างใน เป็นแค่ผนังเซลล์เท่านั้นที่แบ่งกั้นเป็นช่องๆ แต่นั่นแหละนะคะ พอเขาพูดคำว่าเซลล์ขึ้นมาปุ๊บ มันเลยกลายเป็นการจุดประกายให้นักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆเนี่ยเริ่มค้นคว้าเกี่ยวกับเซลล์มากขึ้น นะ เพราะฉะนั้นโรเบิร์ตฮุกเนี่ยนะคะเป็นผู้จุดประกาย ต่อจากนั้นมานะคะก็มีนักวิทยาศาสตร์อีกหลายท่านนะอย่างเช่นแอนโทนีเลเวนฮุกก็คือคนที่พัฒนาเกี่ยวกับกล้องจุลทรรศน์อย่างตั้งอกตั้งใจ อันนั้นก็ค้นพบเกี่ยวกับ การใช้กล้องจุลทรรศน์ค้นพบเซลล์จุลินทรีย์ต่างๆ อะไรที่ไม่เคยค้นพบ มีโรเบิร์ตบราวน์ค้นพบนิวเคลียสภายในเซลล์นะคะ ทีนี้ต่อมาอีก2คนที่สำคัญเลยก็คือ ชไลเดนแล้วก็ชวาน ชไลเดนเนี่ยเป็นนักพฤกษศาสตร์นะเขาเนี่ยค้นพบทฤษฎีหนึ่งเขาบอกว่าเนื้อเยื่อพืชทุกชนิดเนี่ยประกอบด้วยเซลล์นะชไลเดนเป็นคนพูดว่าพืชทุกชนิด เนื้อเยื่อพืชทุกชนิดประกอบด้วยเซลล์ ต่อมาชวานเนี่ยเป็นนักสัตววิทยานะคะชวานเนี่ยบอกว่าเนื้อเยื่อสัตว์ทุกชนิดประกอบด้วยเซลล์สองคนนี้เลยนะคะจับมือกันตั้งนะคะทฤษฎีเซลล์ขึ้นนะโดยใจความสำคัญคือ all animals and plants are composed of cells and products ก็คือความหมายก็คือสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะก็คือไม่ว่าจะเซลล์พืชหรือเซลล์สัตว์เนี่ยนะคะประกอบด้วยเซลล์และผลิตภัณฑ์ของเซลล์ ซึ่งนะเป็นทฤษฎีที่ตั้งโดยชวานและชไลเดนสองท่านนี้ ต่อจากนั้นมานะคะก็มีนักวิทยาศาสตร์อีกหลายท่านนะค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องเซลล์ค้นคว้าได้หลากหลายมากนะเช่นค้นพบว่าเซลล์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยต้องเกิดจากการแบ่งเซลล์เดิมที่มีอยู่แล้วหรือค้นพบนะคะสิ่งสำคัญของเซลล์เลยที่เรียกว่าโปรโตพลาซึม หรือว่าค้นพบว่าภายในนิวเคลียสจะต้องมีโครโมโซมเมื่อค้นพบมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นทฤษฎีเซลล์ที่ตั้งโดยชวานและชไลเดนเนี่ยมันไม่ครอบคลุมกับสิ่งที่ค้นพบเขาจึงจัดตั้งทฤษฎีเซลล์สมัยใหม่ขึ้นมาซึ่งมันครอบคลุมนะคะความหมายของเซลล์ทั้งหมดประกอบด้วย3ข้อด้วยกันประการแรกหรือว่าข้อแรกนะคะกล่าวเอาไว้ว่า สิ่งมีชีวิตเนี่ยประกอบด้วยเซลล์1เซลล์หรือว่าหลายเซลล์ก็ได้นะคะทีนี้สิ่งมีชีวิต1เซลล์เราเรียกว่า Cellular organism ส่วนหลายเซลล์เราเรียกว่า multicellular organism นะคะก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะมี1เซลล์หรือว่าหลายเซลล์ก็ได้ ซึ่งภายในเซลล์เนี่ยสำคัญเลยคือต้องมีสารพันธุกรรมก็คือ DNA นะและมีกระบวนการเมตาบอลิซึมทีนี้กระบวนการเมตาบอลิซึมครูขยายนิดนึงนะคะกระบวนการเมตาบอลิซึมเนี่ยนะคะเป็นกระบวนการที่สำคัญภายในเซลล์ทำหน้าที่ควบคุม กิจกรรมทุกอย่างภายในเซลล์ ถ้าเซลล์ไม่มีเมตาบอลิซึมเซลล์อยู่ไม่ได้เซลล์ตาย ทีนี้เมตาบอลิซึมเนี่ยแบ่งออกเป็น 3 อย่างหลักๆด้วยกัน 3 กระบวนการหลักๆด้วยกัน กระบวนการแรกคือกระบวนการดูดซึมอาหาร คือการย่อยอาหาร นะคะ การย่อยอาหารในที่นี้คือพูดถึงในระดับเซลล์นะ คือเซลล์เนี่ยนะคะดูดซึมอาหาร คือใช้ว่าย่อยก็จะงงอีก ระดับเซลล์เนี่ยเช่นดูดซึมอาหารของเซลล์ คือเซลล์เนี่ยเปลี่ยนอาหารมาใช้นะ อันนี้พูดถึงระดับเซลล์นะคะ ไม่ได้หมายถึงระบบย่อยอาหารที่เป็นกระเพาะ นะ หมายถึงว่าหลังจากกระเพาะเนี่ยย่อยและดูดซึมมาแล้วเซลล์เนี่ยเอาเข้ามาใช้อย่างไรนะ อย่างที่2คือนะคะ การเปลี่ยนพลังงาน นะคะ เปลี่ยนรูปแบบของพลังงานจากสารอินทรีย์เนี่ยให้กลายเป็น สารให้กลายเป็นพลังงานเคมี นะการสร้างพลังงานครูใช้อย่างนี้ พลังงานในสิ่งมีชีวิตคือ ATP นะหรือว่าเขาเรียกว่าการหายใจระดับเซลล์ นะอีกอันนึงอันที่3นะคะ เฉพาะบางชนิดเท่านั้นที่มีกระบวนการนี้เกิดขึ้นก็คือกระบวนการสร้างอาหารเองได้ หรือว่าการสังเคราะห์แสง photo นะคะ synthesis กระบวนการสังเคราะห์แสง พบในพวกพืชถูกไหมนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็คือเมตาบอลิซึมสำคัญนะ ทีนี้เมตาบอลิซึมเนี่ยส่วนใหญ่จะถูกควบคุมโดยนิวเคลียส ก็คือสารพันธุกรรมเนี่ยจะเป็นตัวควบคุมให้เมตาบอลิซึมเนี่ยทำงานได้ปกติหรือไม่ปกติอย่างไรขึ้นอยู่กับ DNA ต่อมาข้อที่ 2 ก็คือเขาบอกว่าเซลล์เนี่ยเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดในสิ่งมีชีวิตนะแล้วก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานเลย ที่สำคัญคือเซลล์เหล่านี้จะต้องมีกระบวนการ organization organization คือเซลล์เนี่ยต้องรวมกันกลายเป็นเนื้อเยื่อ เซลล์บวกเซลล์กลายเป็นเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อรวมกันกลายเป็น อวัยวะ ออแกน ออแกนรวมกันกลายเป็นระบบ ระบบรวมกันกลายเป็นสิ่งมีชีวิต เราเรียกกระบวนการที่รวมตัวกันเหล่านี้ว่า organization นะคะ ต่อมาข้อที่ 3 สุดท้ายนะคะของทฤษฎีเซลล์ก็คือเซลล์เนี่ยนะคะจะเกิดขึ้นมาได้ต้องเกิดมาจากการแบ่งเซลล์แรกเริ่มเท่านั้น นะในสมัยก่อนเนี่ยบอกว่าเซลล์เกิดจากสิ่งไม่มีชีวิตแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะจะเกิดเซลล์ใหม่ๆขึ้นมาได้ต้องเกิดจากการแบ่งตัวของเซลล์แม่หรือว่าเซลล์ตั้งต้นนะทีนี้การแบ่งเซลล์ที่เรารู้จักกันดีก็คือมีอยู่ 2 อย่าง ใช่ไหมคือถ้าแบ่งเพื่อการเจริญเติบโตเราเรียกว่า ไมโตซิส ถ้าแบ่งเพื่อการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เราเรียกว่าไม โอซิส โอเคนะคะ อันนี้โดยพื้นฐานก็คือทฤษฎีเซลล์หลัก 3 ประการ เพราะฉะนั้นทฤษฎีเซลล์เนี่ยนะคะมีทั้งหมด 2 ประเภทด้วยกันก็คือทฤษฎีเซลล์โดยชวานและชไลเดนเราเรียกว่าทฤษฎีสมัยก่อนนะส่วนสมัยปัจจุบันก็คือ 3 ประการนี้นะคะจำให้ขึ้นใจเนาะต่อมาค่ะมาดูเนาะการจัดกระบวนการนะ organization อย่างที่ครูบอกเซลล์รวมกันเป็นเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อรวมกันเป็น organ organ รวมกันกลายเป็น organ system ก็คือระบบอวัยวะนะ organ system ระบบอวัยวะเช่นระบบย่อยอาหารระบบหายใจระบบขับถ่ายรวมกันนะหลายๆระบบกลายเป็น organism ก็คือสิ่งมีชีวิต โอเคผ่านนะคะอันนี้น่าสนใจให้ดูนิดนึงรูปนี้นะคะ สิ่งมีชีวิตหลายเซลล์เนี่ยสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์จะมีกระบวนการ organization เนื่องจากว่าหลายหลายเซลล์รวมกันกลายเป็นเนื้อเยื่ออย่างที่ครูบอก ทีนี้ตัวเนี้ยนะคะ เป็นสาหร่ายเป็นสาหร่ายสีเขียวนะเราเรียกว่า Volvox Volvox สาหร่ายสีเขียว เนาะ ประมาณนี้ ทีนี้มาดูนิดนึงนะคะในนี้ในสไลด์ของนักเรียนไม่มีไม่เป็นไรนักเรียนไม่ต้องเครียดนะคะครูแค่เสริมเพิ่มมาให้แต่ว่าในชีทที่ครูนะคะแนบเอาไว้ให้นะคะในสำหรับสัปดาห์นี้มีแล้วก็คือรูปร่างนะรูปร่างของเซลล์เนาะเซลล์เนี่ยนะคะแม้เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันแต่ก็มีรูปร่างที่แตกต่างกันหรือว่าสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกันก็จะมีเซลล์ที่รูปร่างต่างกันไปด้วยยกตัวอย่างเช่นเซลล์ประสาท เซลล์ประสาทหน้าตาของเซลล์ประสาทถูกไหมคะก็จะมีส่วนที่ทำหน้าที่รับกระแสประสาทเรียกว่าเดนไดรต์ส่วนที่ทำหน้าที่ส่งกระแสประสาทก็คือแอกซอนอย่างเงี้ยนะหน้าตาเซลล์ประสาทก็หน้าตาแบบนี้ กระแสประสาทก็จะกระโดดไปตามนี้ตาม node ตรงนี้ นะคะก็ค่อยไปเรียนเรื่องระบบประสาทหรือว่าเซลล์กล้ามเนื้อลักษณะก็จะเป็นลักษณะยาวๆแบบนี้ นะคะเป็นเส้นใยแบบนี้ก็คือเซลล์กล้ามเนื้อ หรือว่าเซลล์อสุจิก็หน้าตาแบบนี้ โอเคไหมมีหัวที่มี DNA อยู่ แล้วก็มีหางที่ทำหน้าที่ในการเคลื่อนที่ของอสุจินะอสุจิจัดเป็นเซลล์ถ้าเซลล์ไข่ก็กลมๆถูกไหมมีนิวเคลียสตรงกลางเพราะฉะนั้นรูปร่างของเซลล์ก็ มีความแตกต่างกันนะขึ้นอยู่ว่ามันอยู่ในอวัยวะส่วนใดก็ตามแต่ข้างในอะค่ะข้างในเนี่ยจะมีออร์แกเนลหรือว่าโครงสร้างคล้ายๆกันขึ้นอยู่กับหน้าที่ของมันที่มันทำหน้าที่อะไร ทีนี้เพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของขนาดนะเซลล์เนี่ยมีขนาดนะคะตั้งแต่ตามนุษย์สามารถมองเห็นได้จนถึงมนุษย์ไม่สามารถมองเห็นได้ทีนี้ครูยกตัวอย่างเช่น ขนาดของเซลล์ที่ตามนุษย์เนี่ยมองเห็นได้คือเซลล์ที่ใหญ่ที่สุดเลย จะเป็นเซลล์ไข่ของสัตว์ปีกนะคะก็คือเซลล์ไข่ของสัตว์ปีกเนี่ยมนุษย์สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า นะคะหรือว่ามันเล็กมากขนาดที่ตามนุษย์ไม่มีความสามารถจะมองเห็นเราเรียกว่า แบคทีเรียอย่างเงี้ยตามนุษย์มองไม่เห็นชัวร์ทีนี้ครูยกตัวอย่างแบคทีเรียที่เล็กที่สุดให้ดูตัวหนึ่งก็คือเราเรียกว่าไมโคพลาสมา นะคะไมโคพลาสมาเนี่ยเป็นแบคทีเรียที่มีขนาดเล็กมากนะคะมักจะทำให้เกิดโรคทางเดินหายใจพวกเนี้ยเนาะโอเคนะขนาดรูปร่างนะคะทีนี้เรื่องเซลล์อันนี้เป็นแผนผังเรื่องเซลล์ครูยังไม่ลงรายละเอียด detail นะเพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์ที่4เราถึงจะมาลงกัน นะคะก็ข้ามไปก่อนแต่ว่าแนบเอาไว้ให้เห็นคร่าวๆเนาะทีนี้ชนิดของเซลล์บ้างนะคะเซลล์แบ่งออกเป็นกี่ชนิดนะคะเซลล์เนี่ยแบ่งออกเป็น2ชนิดด้วยกันโดยคำว่า2ชนิดตรงเนี้ยนะคะแบ่งนะคะแบ่งโดยยึดตามลักษณะของนิวเคลียส ถ้าเรายึดนิวเคลียสเนี่ยเราจะแบ่งเซลล์ได้ออกเป็น2ประเภท นะคะประเภทแรกก่อนเลยนะคะประเภทแรกเราเรียกว่า prokaryotic cell เนาะ prokaryotic cell นะคะ pro ตรงนี้แปลว่าก่อน นะ karyote หรือว่า karyo ตรงนี้แปลว่านิวเคลียส แปลว่าก่อนที่จะมีนิวเคลียสนะพูดง่ายๆคือลักษณะของ prokaryotic cell คือนะคะ อันดับแรกเลยคือต้อง ไม่มีนิวเคลียส ต้องไม่มีนิวเคลียส นะสองคือจะไม่มีออร์แกเนล ออร์แกเนลแปลว่าอวัยวะเล็กๆที่อยู่ภายในเซลล์อีกทีนึง ไม่มีออร์แกเนลที่ไม่มีเยื่อหุ้ม ไม่มีออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มเมื่อกี้พูดผิดนะคะลูกที่มีเยื่อหุ้ม คือจะพบออร์แกเนลแค่ประมาณ1ชนิดหรือว่า2ชนิดพบนิดเดียวเท่านั้นนะคะแล้วก็นะคะส่วนใหญ่แล้ว prokaryotic cell เนี่ยมักจะมี cell wall มักจะมี cell wall มักเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวทั้งหมดก็คือเป็นพวก unicellular organism นะคะโดยนะคะยกตัวอย่างนะคะก็คือตัวอย่างก็คือพวกแบคทีเรียแล้วก็ไซยาโนแบคทีเรียซึ่งทั้งสองอันนี้นะคะอยู่ในอาณาจักรนะคะมอเนลลา ซึ่งมอเนลลาเนี่ยนะคะเป็น kingdom ที่เป็นตำราเรียนสมัยก่อน ปัจจุบันนี้ตำราเรียนปัจจุบันเนี่ยเขาพยายามจะไม่เรียกว่ามอเนลลาละเขาก็จะเรียกไปเลยว่าเป็นพวก prokaryotic cell เพราะว่าสิ่งมีชีวิตในมอเนลลาทั้งหมดเนี่ยมีเซลล์แบบ prokaryotic ทั้งหมด เนาะประมาณนี้นะคะ ทีนี้รูปนี้นะคะก็คือรูปของแบคทีเรียในจานเพาะเชื้อ กลุ่มนี้อันนี้ไม่ใช่เซลล์แบคทีเรียนะคะนักเรียนเพราะเซลล์แบคทีเรียจริงๆนั้นเล็กมากตาเปล่ามองไม่เห็น แต่ว่าในนี้ก็ประกอบเนี่ย เราเรียกอันนี้ว่ากลุ่มของแบคทีเรียเราเรียกว่าโคโลนี ซึ่งมันจะประกอบด้วยเซลล์แบคทีเรียจำนวนล้านล้านล้านเซลล์อัดกันอยู่ภายในโคโลนีตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ครูตัดจบที่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะครูจะเริ่มเปิดต่อโปรคาริโอต่อจะลงรายละเอียดลึกๆให้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนกดติด